เราติดไหม ติดกาม คือติดอะไรก็ตามที่รูปรสกลิ่นเสียง ผัสสะอย่างนี้ ที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายเป็นความใคร่เป็นกามทั้งหมดเลย เมื่อก่อนเรากามนี่หมายถึงอารมณ์เพศ ความใคร่ในเพศตรงกันข้ามอันนั้นมันหัวใจมันลึกเข้าไปอีกแต่คนปฏิบัติธรรม ในเบื้องต้นอย่างน้อยๆต้องสามารถ ละความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงได้ อย่างที่ให้เรากินพอดีอย่างเนี้ย มันเฉยไหมหรือยังมีความอยากอีก ไม่ได้ฟังอะไรไม่ได้จับอะไรเนี่ย โทรศัพท์เนี่ยเป็น กามแบบหนึ่งนะ ถ้าเราไม่วางเราทำไม่เป็นก็ลำบาก มันจะมีความใคร่ความอยากอยู่ในนั้น อยากทางตาแล้วก็เกิดอารมณ์ขึ้นมานะ ดังนั้นมาปฏิบัติธรรมในเบื้องต้น เขาละกามฉันทะ อะไรก็ตามที่เป็นเหตุให้ใคร่เนี่ยละมันวางมัน ทีนี้ถ้ากลับไปอยู่บ้านเราปฏิบัติธรรมเดินจงกรมทุกวัน แต่ไม่สามารถละกามคุณนี้ได้ก็ไม่พัฒนา นะผมเดินจงกรมทุกวันครับ ปฏิบัติทุกวันฟังเทศน์ทุกวัน มันมีผลก็ต่อเมื่อมันละสิ่งที่มันยึดติดนี้ได้แหละ ละกามคุณผู้นี้ได้ไหม